สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่เกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะฮะคนดูอย่าเพิ่งตกใจนะไอ้เหี้ยพี่จ้องหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้อย่างนะครับผมนะอันนี้ก็ เข้าลงมาเล่นแบบคลายเครียดนะครับผมหลังจากที่ผมแพ้ rank แอล แอล แบบมหาศาลนะครับผมนะฮะก็มาคลายเครียดกันด้วยเกมนี้กันดีกว่านะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะฮะก็ เขาเรียกว่านะเมืองผมผมรู้สึกว่ามันรกรุงรังมากเลยนะครับผมนะผมก็เลยจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะ ตกแต่งมาสักหน่อยก็แล้วกันนะเขาเรียกว่าจัดวางแผนผังเมืองก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาจัดเมืองตามสไตล์ซีเกอร์นะครับผมนะดูว่าเมืองผมจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบไหนก่อนอื่นนะผมขออนุญาตแบบ เก็บเกลียวทรัพยากรก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคเก็บเก็บให้หมด อย่าให้เหลือ <laughs> ผมแม่งวางเมืองมั่วหมดแหละ แล้วผมก็จะพยายามแบบถางพื้นที่แบบให้มันกว้างอยู่นะแต่ว่า ถางไปปุ๊บมันก็มาเรื่อยๆนะฮะของมันใช้เยอะนะครับผมนะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะผมว่า เฮ้ยส่งให้หมด ส่งรถไฟ ไปเลย โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเขาเรียกมันจะจัดเมืองยังไงนะแบบว่ามันน่าจะเหมือนมันเหมือน เอ่อ Clash of Clans หรือเปล่านะฮะก็ที่แบบว่ามันจะแบบ มีแบบรื้อหมดเลยอะอันนี้ปะ แล้วก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษด้วยไอ้เหี้ยกูอ่านไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำเป็นอ่ะนี่ไง แล้วเราจะรื้อไง อ๋อ อ๋อไม่ต้องไล่เก็บอ๋อคุกกี้มันบอกว่าคุกกี้กำลังทำงานอยู่ ไอ้ไม่เหี้ยมันเก็บยังไงวะกูไอ้เหี้ยไม่มีความเตรียมพร้อมเลยเลยโอ้สุดยอดจริงๆผมลองแบบเก็บให้หมดก่อนก็แล้วกันนะฮะ ดูว่ามันจะอันนี้ได้หรือเปล่า อ่านี่เก็บได้จริงด้วย อ้าวนี่มันเก็บไม่ได้อะ ขายทิ้งได้ปะ อ้าวอ้าวอะไรวะนี่ ช่างมันก่อนก็แล้วกันนะเราจะเก็บอันที่เราสามารถเก็บได้ก่อนก็แล้วกัน พวกนี้เก็บไม่ได้เหรอเก็บเก็บ คือมันเกมนี้มันมีอะไรตกแต่งให้เยอะมากเลยนะแต่ ผมก็วางมั่วๆไปงั้นแหละเดี๋ยวต้อง วันนี้ก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่ครับผมนะฮะ โอเคอันไหนที่เก็บได้เก็บไปก่อนก็แล้วกัน โอเคนะหลังจากที่ผมเก็บมาที่เรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้นะน่าจะเหลือแค่บ้านอ่า เอ็ก พี นะครับผมที่เก็บไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผมนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยย้ายเอานะครับผมนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เหมือนว่ามันจะ โอ้โห ทำเป็นถนนได้ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเครู้เรื่องครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาจัดไอ้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะให้มันแบบดูเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนนะ ผมจะเอาไว้ไหนดีว่าแม่งบ้านอันนี้แม่งมีอย่างเยอะเลย อ่ะผมเรียงอ่ะมุมนี้ดีกว่าง่ายดี โอเค ผมก็ไม่ได้ <laughs> เขาเรียกว่าผมอาจจะแบบจัดไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะนะครับผมแล้วผมขอเตือนไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูดิว่ามัน เอาได้ได้อะไรเดี๋ยวผมจะแบบอันนี้เลย นี่ครับผมมาเป็นไง เริ่มมาครับผม เอ้ยเหี้ยมันรู้สึกไม่เท่ากันวะ เอ้ยเดี๋ยววางอันนี้ให้เสร็จก่อนกันแล้วกันนะ หันหน้ามาทางนี้ ผมว่ามันน่าจะมีถนนให้ซื้อแหละนะครับผมนะแต่ว่า ประหยัดตังค์ก่อนก็แล้วกันเอาถนนลูกรังไปก่อนนะผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ เอางี้หันหน้าเข้าหากันเอามันหันหน้าฝั่งนู้นไม่ได้เหรอจบแล้ว อ่ะฝั่งเดียวกันนี้ก็ได้เอ้ยเรียงให้มันสุดไปเลยดีกว่า โอเคประมาณนี้ โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมเรียงมาก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอ้ดูเป็นรูปเป็นร่างมาขึ้นมาทันทีแล้วเขาเรียกเป็นหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าไอ้บ้านฝั่งนี้คือมันจะหันหน้าไปฝั่งนู้นไม่ได้ไงคือผมอยากจะเขาเรียกว่าให้มันหันหน้าไปชนกันอะไรอย่างนี้มันจะผมว่ามันดูสวยนะแต่ผมก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวผมขอลอง เอ่อ ลองแบบนี้ดูดีไหม เออเออมันก็ดูดีอ่ะผมเปลี่ยนดีกว่าฮะมันจะได้แบบ มาทางเดียวกันแม่งเลยฮะผมไม่รู้จักกันนะฮะเขาเรียก ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านก็หันหน้าหนีแม่งเลยประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่า มันมีอะไรให้ตกแต่งอีกหรือเปล่านะครับผมถ้าตังค์ผมพอแล้วตังค์ผมมีสองแสนกว่าก็ถือน้อยนิดมากนะครับ แล้วก็เพชรอีกสี่ร้อย <laughs> เอาไปสุ่มคุกกี้หมด หมู่บ้านเรามันต้องมีเขาเรียกมีเป็นจุดศูนย์กลางครับผมเขาเรียกว่าแลนด์มาร์กอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะสวนสนุกแม่งเลยไหมโอ้ยเหี้ยสี่พัน โอ้ไม่มีอะไรที่แบบเป็นจุดสนใจเลยอะ โอ้หอนาฬิกาห้าหมื่นเอ้ยอันนี้ได้อยู่อะหอนาฬิกาเดี๋ยว ดูอันอื่นก่อนนะผมนะไม่มีอะไร จุดศูนย์กลางแลนด์มาร์กอะไม่มีเลยครับผมมีแต่ของตกแต่งฮะ หู บ้านผีสิงเลยไหมหมู่บ้านผีสิง จุดศูนย์กลางเขาไม่เอาไม่เท่ครับผมนะผมว่านาฬิกาเด่นสุดแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนี้ดีขนมหวานโอ้โหสามพันเพชรเฮ้ย ไม่มีตังค์โอ้โห หอดูดาวสองแสนผมซื้ออันนี้ได้จะกินมาม่าหลายเดือนแล้วหมู่บ้านผมเนี่ย ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่าครับผมนะคุ้มสุดละในเลยหอนาฬิกา ลองตั้งดูดิ สิบวิจัดไปเดี๋ยวผมเคลียร์ไอ้ตรงนี้ก่อน เกะกะ ไอ้คุกกี้แม่งก็เดินว่อนเลยแต่เลยแม่งเกะกะชิบหายเลย โอเค โอ้ผมว่านี้ดูดีว่ะ นี่ครับผมเราต้องต่อมาจากทางน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลย ป้างเขาให้ผมว่ามันติดไปว่ะ เอาห่างสักหน่อยก็แล้วกัน โอเคแล้วตรงนี้ก็น่าจะเอาเป็นถนนอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะตรงนี้ นี่ต่อมาเป็นถนนเลย <laughs> หมู่บ้านยังจนอยู่ครับผมนะใช้ถนนทางลูกรังไปก่อนเฮ้ย โอ้โหไม่ไม่มันไม่พอดีอ่ะ อ่ะประมาณนี้ก็ได้ผมดูก่อนว่ามันมีถนนขายป่ะเอาจริงมันมีนะมันไม่สวยไว้ถนนทางลูกรังอ่ะ โอ้มีบ่อน้ำด้วยน่าสนใจฮะอันนี้บ่อน้ำ แต่ผมต้องการถนน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแต่มันบล็อกละพันเลยเหรอเชี่ยแม่งอย่างเปลืองเลย ถนนอันนี้เป็นแบบแนวทะเลทรายมากกว่าเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งฮะว่า มีอันไหนที่เป็นบล็อกหินปะ เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะ เฮ้ยอันนี้ดูดีเลยครับผม ซื้อไปเลย มันซื้อได้เรื่อยๆปะ เออเนี่ยโอ้โห ผมทำไมผมรู้สึกมันไม่เข้ากันเลยวะ <laughs> ไม่เข้ากันเลยอ๋อมันซื้อแค่อันเดียวอ๋อซื้ออันเดียวแล้วก็มาได้เรื่อยๆผมก็นึกว่ามันต้องซื้อทีละบล็อกแม่งตกใจหมดเลยเดี๋ยวไปหาขอหาถนนที่มันเข้ากับไอ้พื้นตรงนี้ก่อนนะมันน่าจะเป็นทรายแหละผมว่า เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ครับทุกคน เฮ้ยทำไมมันตอบไม่ตรงวะ เอาเอาประมาณนี้ก็ได้สองบล็อกก็ได้ อ้าวอันนี้ตรงอะไรวะนี่ โอเคครับผมเป็นถนนสี่แยกครับผมนะฮะเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางแลนด์มาร์คตรงนี้ โอเคเฮ้ยเฮ้ยรูปร่างโอ้ อย่างดีเลยอย่างดีเดี๋ยวผมต่อไปยาวๆก่อนฮะ โอเคแล้วผมเล็งแม่น้ำตรงนั้นไว้แม่น้ำอันนั้นอะเดี๋ยวผมจะซื้อมาด้วย ลองใส่ดู โอ้โหมันแบบมันผมจะเอาตรงนี้เป็นคลองแม่น้ำเลยทำไม่ได้เหรอมันจะได้แค่เป็นบล็อกอย่างนี้เหรอวะโอ้จบแล้ว โอ้โห มันก็เดินระวังกันละกันระวังตกน้ำนะ โอ้มันแบบคือผมอยากให้เนี่ยมันติดกันหมดเลยเป็นแม่น้ำอ่ะโอ้โหแล้ววะ ไม่เท่เลย โอ้โห ยิ่งทำยิ่งดูเละครับผมนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปตกแต่งอย่างอื่นดีกว่าฮะ โอ้โห ผมอยากให้มันตรงนี้เป็นคลองแม่น้ำหมดเลยอะ เฮ้ย เสียดายฮะ โอเคฮะ เรามาใส่พวกของพวกนี้ดีกว่าครับผมนะฮะ เอ่อ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหม เราต้องแบบเอาของแบบไฮโซอยู่ตรงกลางครับผมนะฮะ อะไรเดีย เอานี่ก็แล้วกัน เบอร์รี่ครับผม เอาไว้ตรงนี้เลย อืม ขี้เกียจคิดแล้ว <laughs> โอ้ หมดกันความสวยงามครับผม เอ้ย มันเหลือบล็อกตรงนี้ใส่ เดี๋ยวใส่แม่น้ำได้อยู่นะทุกคน เราจะได้ไม่เสียตังค์ฟรี ใส่อะไรดีผม ใส่อะไรก็ใส่ดีกว่ามั้ง ผมว่าไม่ต้องคิดเลยมากฮะ นี่ครับผม โอเค กังหัน ผมว่าไว้แถวเนี้ย กังหัน โอเคครับผม เอ้ย มันกินพื้นที่ถนนนี่ เออ ถอย เอาถอยไม่ได้ ถอยก็ติด เอาชิบหายละ ช่างมันเถอะครับผม ไม่มีใครเห็น นิดเดียวเอง เออ ประมาณนี้ครับผมนะ แล้วก็ โอ้ ไอตรงนี้แม่งเกะกะมากเลย คือเดี๋ยวผมต้องเอาออกว่ะ จริงๆ มัน มันแคบเกินอะ และอันนี้ก็เก็บไม่ได้ด้วยนะ มันก็เกะกะที่หมายเลย ผมย้ายไปไกลๆก่อน เฮ้ย มาว่ะเป็นรูปเป็นร่างว่ะทุกคนดูฮะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ผมนี่แม่งก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวศิลป์เหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามแบบยัดเมืองพวกนี้ ไอ้ยัดไอ้ของพวกนี้ลงไปให้หมดกันละกันนะครับผมนะฮะ ดูว่ามันจะเละหรือเปล่า โอ้โห ผมชอบน้ำมากเลย คือแบบ โอ้โห แต่ไม่ใช่ผมคุณกินไอ้ตรงนี้ <laughs> คือแบบ เดี๋ยวผมต้องเอาออกจริงๆอะ จริงๆ ดูพื้นที่มันยังอีกเยอะแล้วเนี่ย ที่ผมต้อง โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมตกแต่งก่อน เดี๋ยวของตกแต่ง เดี๋ยวผมยัดของพวกนี้ก่อนฮะ เอ่อ ไอ้ข้างหลังนี่คือผมต้องเชื่อมถนนไปด้วยนี่ เออ เดี๋ยวผมขอวางเมืองก่อนก็แล้วกันนะทุกคน ป่าไม้เหรอ ผมว่าต้องไว้มุมๆแถวนี้ดีกว่า แบบที่ตัดไม้ไง มันตัดในป่าอะไรประมาณนี้นะฮะ หันหน้าทางไหนดี เอ้ย มันหันหน้าไปพังเมืองไม่ได้อ่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันมา ต่ออยู่ด้วยกันครับผมนะ เวลาเราเก็บเกี่ยวจะได้ไม่งง โอเค เดี๋ยวผมขอตกแต่งแล้วก็เอาถนนเชื่อมมาก่อนฮะ เอ้ามันแทรกกลาง เออ แทรกกลางได้อยู่ โอ้โห โอเค ประมาณนี้ โอเคฮะ ผมเชื่อมถนนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะยัด อะไรดีวะ ไม่ต้องคิดเลยมาก ผมว่ายัดๆไปเลยนะ จริงๆ เอ่อ ไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า เฮ้ย ตรงนี้แม่งติดหมู่บ้านอะ คือผมไม่ได้วางอะ คือผมน่าจะแบบสร้างกลางเมืองตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วคือผมไปทำตรงนี้ก่อนไง ไอ้เหี้ยพลาดเลย ไม่เป็นไรฮะ ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องตีเหล็กเหรอ ตีเหล็ก ตีเหล็กไว้ฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน นี่ครับผม ประมาณนี้ กินถนนมานิดนึงไม่เป็นไร เราต้องทำให้มันเหมือนกันนะ ผมจำได้ว่าที่ตีเหล็กผมมีสองอันไม่ใช่เหรอวะ หายไปไหนอีกอันนึงวะ ผมวางไหนวะ ก็ไม่ได้วางไหนเนี่ย เอาผมน่าจะหลอนเองฮะอันนี้ ว้าว เป็นไง โอ้โห ผมก็เอาเรื่องเหมือนกัน โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมไว้ตกแต่งพื้นที่ว่างตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไว้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวก็ไว้ตกแต่งที่หลังกันละกัน โอเค ฝั่งนี้ผมก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะ โอเค เรามาตกแต่งฝั่งนี้บ้างดีกว่า ก็ยัดๆเข้าไปนั่นแหละครับผม ไม่ต้องคิดเลยมาก ปาบเขาให้ โอ้โห ดูมันกินถนน แป๊บนึง เออ เลือดออกไป โอเค แล้วก็ โห เนี่ย คือผมติดหมู่บ้านตรงนี้ดิ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าวางไปละ โห เริ่มเละครับผมนะฮะ เอ้ย เมืองผมวางครบหมดแล้วนะครับผม ที่เหลือเหลือแค่ตกแต่งนะฮะ บางคนสงสัยว่าพี่ทำไมว่าง เขาเรียกว่าเว้นพื้นที่ตรงนี้ว่างยังนะครับผมนะฮะ เอ้ย ยังไม่หมดดีตรงนี้อีก โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ทุกอย่างมีทางแก้ ยัดแม่งเลย กำลังจะพูดเมื่อกี้เลย เอ้ย ใส่ตรงนี้ดีเปล่าวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้นะ เออ ใส่ตรงนี้ดีกว่าฮะ ถ้าตรงนั้นมันจะไปแออัดกัน เดี๋ยวถ้ามันได้หมู่บ้านนี้คือผมก็จะมาวางฝั่งนี้เรื่อยๆดีกว่า เออ เป็นการแบบประหยัดพื้นที่นะครับผมนะฮะ โอเคฮะ นี่ครับผม บางคนถามว่าพี่ อ่า เขาเรียกว่าเว้นพื้นที่นี้ไว้ทำไมนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ผมจะเว้นไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบดูของตกแต่งก่อนว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอลอง ลองดูก่อนว่า ตรงนี้มันสามารถวางของตกแต่งได้ปะ เอ้า คือเกมนี้ไม่รู้เป็นไรนะ คือเวลาเราจะเขาเรียกว่าตกแต่งเมืองเงี้ย คือมันจะกระตุก มันจะแบบแหลกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง มันสามารถวางของตกแต่งได้ปะ ไอ้วางได้แบบนี้ ถ้าทุกคน ทุกคนอาจจะคิดออกแล้วผมกำลังทำอะไรนะครับผมนะ คือผมจะ เขาเรียกว่าอะไร เอาเราเลยลบไงเนี่ยผมจะทำเป็นสนามนะครับผมนะสนามแบบ สนามเด็กเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคลบละก่อนอื่นก็ต้องเชื่อมถนนมาก่อนครับผม โอเค เชื่อมงี้แหละ เชื่อมถนนมาเฮ้ยผมว่าปูพื้นที่ไปกว้างๆก่อน เอ้ยผมต้องเหลือพื้นที่ว่างไว้ให้หมู่บ้านอีกนี่หว่าไม่เป็นไรครับผม เออประมาณนี้ อันไหนไม่ถูกเดี๋ยวค่อยลบออก เราต้องมีการล่างก่อนนะฮะทุกคน โอเค หลังจากนั้นก็ เฮ้ยมาวะ ปูให้กว้าง โอเคเดี๋ยวเราเอาเมืองคู่ขึ้นมาโอ้โหเป็นไง เขาเรียกเป็นสนามเด็กเล่นเป็นทรายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมต้อง ตกแต่งก่อนว่ามันดูเหลี่ยมไปมันดูไม่เท่ครับผมนะ เขาเรียกเก็บมุม ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้อีก เฮ้ยมาวะ เฮ้ย อย่างนี้แหละประมาณนี้โอ้โห เนี่ยเป็นสนาม เฮ้ยตรงนี้สามารถรื้อถอนได้รื้อถอนเลยครับผมนะอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน โอเคเดี๋ยวผมจะดูว่ามีของตกแต่งอะไรน่าสนใจหรือเปล่าไปช้อปปิ้งกันดีกว่าครับผม โอเคนะครับผมนี่เลยเป็นไงโอ้โหนะครับผมเอ้ยผมลืมแป๊บนึง มันต้องมีอันนี้ปิดตรงนี้อีกดิรั้วตรงนี้นะครับผมเนี่ยอ๋อเป็นไงเขาเรียกสนามสวนเด็กเล่นนะครับผมนะไอ้เหี้ยคือผมบอกเลยว่าของตกแต่งคือแบบแพงมากนะครับผมดูดิเป็นเพชรอะไรพวกนี้หมดเลยอันนี้คือผมลงทุนสามร้อยเพชรผมเกลี้ยงไปแล้วนะครับผมนะฮะนี่ลงทุนไปเลย โอ้โหคือแบบของตกแต่งแบบของเด็กเล่นอะไรอย่างงี้มันไม่ค่อยมีนะครับผมนะแล้วก็สี่พันเพชรเนี่ยโอ้โห ไม่มีตังค์นะบอกไว้เลยนะครับผมแค่นี้นะโอเคผมก็ ตกแต่งเท่าที่มีก็แล้วกันนะครับผมนะไม่เน้น อะไรมาก อ้าว ไม่พออย่างนั้นเหรอ ช่างแม่งอะเปะอย่างนี้แหละไม่เท่ากันช่างมันนะฮะ เฮ้ยผมว่า มันดูไม่สวยเลยปิดเงี้ยดีเก็บไว้เก็บไว้เถอะอย่างงี้โอ้โหนะครับประมาณนี้เป็นไงโอ้ เขาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะฮะเดี๋ยวผมจะเก็บงานอีกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีตอนผมเก็บงานนะครับผมนะตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับผมโอเค โอ้โหเนี่ยคือข้อเสียเลยนะครับผมนะคือมันวางแบบบล็อกติดกันไม่ได้พวกกำแพงอะไรเงี้ยคือมันวางติดกันไม่ได้อะคือมันต้องวางห่างกันแบบนี้มันก็ มันก็ดูไม่เท่เห็นป่ะเห็นป่ะตั้งแต่อันนี้แล้วคือผมมีปัญหาตั้งแต่อ่าเนี่ยแปะรั้วตรงนี้แล้วนะครับผมนะฮะ เนี่ยสังเกตได้ตรงนี้คือผมจะเห็นป่ะมันจะวางไม่ติดกันอะมันจะวางแยกอะไอ้มันดูไม่เท่เลยดูดิโอ้โห ก็ช่างมันก็แล้วกันนะครับผมไม่แปะครับผมนะฮะผมกะว่าจะแบบรั้วกันตกอะไรอย่างงี้เฮ้ยคุกกี้มานั่งด้วยโอ้ยอย่างเท่เลย โอ้โหประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้จริงๆคือผมอยากจะแปะบอกให้มันติดกันได้นะคือมันจะสวยมากเลยแล้วก็อย่างเงี้ยขอบอย่างเงี้ยให้หมดอ่ะ โอ้งั้นก็ไม่เป็นไรนะแค่นี้ก็พอนะไว้กันตกนะครับผมนะ เฮ้ยผมเพิ่งเจอทุกคน นี่ไง อุปกรณ์เครื่องเล่นนะฮะ ซื้อมา โอ้โหเนี่ยมันหันหน้าได้แค่นี้อีกอะ โอ้โหแม่งวางติดที่นี้เกินไปโอ้โหไม่มีที่นี้ละโอ้โหเสียดายว่ะทุกคน ถ้ามันหันหน้าไปอีกฝั่งได้เนี่ยมันจะสวยงามมากเลยเอ้ยไอ้ตรงนี้ได้อยู่ เออ โอ้ยังมีอีกหลายเครื่องเลยเนี่ย อ่าตรงนี้เป็นแบบ เบสิกก่อนก็แล้วกันอันนี้ประมาณนี้ตั้งไว้หน้าทางเข้าครับผม นี่แหละตู้ซื้อ ตู้ซื้อของเออตรงนี้ได้อยู่เออเนี่ยสวยงามอยู่เอ้ยใช้ได้อยู่ฮะทุกคน เออเพิ่งเห็น โอเคนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าตกแต่งเพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะครับผมนะจริงๆคือผมอยากตกแต่งอะไรอีกเยอะนะนะครับผมนะคือตรงนี้ผมกะว่าจะทำแบบว่าเป็นสนามโล่งๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรไว้เดินเล่นอะไรอย่างนี้ได้อีกนะครับผมนะแต่ว่าให้คุกกี้มาเดินเล่นอะไรอย่างนี้แต่ว่ามาติดไอ้ตรงนี้เดี๋ยวรอผมเคลียร์พื้นที่อะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่กันละกันนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมโอ้โหยี่สิบนาทีโคตรนานเลยนะครับผมนะอันนี้มันทำอะไรได้วะ Collection time คืออะไรอะไม่รู้เรื่องครับผมเดี๋ยวค่อยศึกษาอีกที โอเคก็บายผมเจอกันในคลิปหน้าโอ้ยผม รู้สึกสวยงามขึ้นเยอะเลยคือจริงๆเดี๋ยวไว้หลังไมค์ผมค่อยตกแต่งรายละเอียดยิบย่อยกันละกันนะครับผมนะฮะก็บายครับผม